สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็มีไอเดียเล็กๆน้อยๆมาฝากกันวันวาเลนไทน์นะครับ ก็คือเป็นมะม่วงแห่งความรักนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับสำหรับความรักที่มีในงานของเรานะฮะ ก็ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับทำในสิ่งที่รักแล้วก็รักในสิ่งที่ทำนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทุกนาทีอยู่กับคนที่เรารักและก็รักเรา ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ อยู่ด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่าไอเดียเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในตัวแทนแห่งความรักในวันวาเลนไทน์ปี หกแปด นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สนุกกับการทำเกษตร แล้วก็สนุกกับการทำทุกอย่างที่รัก อยู่กับคนที่รัก อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ